สวัสดีครับ วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหารครับ ตอนนี้นับได้ว่าเป็นตอนที่ 3 ครับ นำเสนอกันต่อเลยนะครับ ก็เพราะว่า เนื่องจากมีธุระเป็นการส่วนตัว เครื่องโทรศัพท์มือถือที่กำลังบันทึกนะ ได้หยุดโดยอัตโนมัติโดยไม่ได้ตั้งใจครับ ที่เป็นพระปรางทรงขอมเนี่ย ด้านหลังเนี่ย ไม่ทราบว่ามีความหมายว่าอะไร เดี๋ยวจะนำเสนอให้ เป็นข้อความนะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ย <coughs> ก็ผมขออนุญาตให้ทุกท่านนะ รับชมความสวยงามของพระปรางของ องค์นี้กันก่อนดีกว่านะครับ ในตอนที่ 3 เนี่ย <coughs> ใช้เวลาไม่ถึง 20 นาทีก็พอครับ นี่คือหน้าบันครับ วัดราชประดิษฐ วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามราชวรวขออภัยนะครับ วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเนี่ย มีเจ้าอาวาสประจำวัดอยู่ถึง 5 ท่านครับ แต่ว่าท่านแรกเนี่ย ที่เป็นเจ้าอาวาสเนี่ย คือสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สาปุสเทโว ท่านได้ดำรงตำแหน่งเมื่อปีพุทธศักราช 2408 จนถึงปีพุทธศักราช 2442 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช ดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2436 และได้สิ้นพระชนม์เมื่อปีพุทธศักราช 2442 สมเด็จพระสังฆราชสมเด็จสาเนี่ย ท่านเป็นสมเด็จพระสังฆราช พระองค์แรกในรอบ เกือบ 40-50 ปีครับที่ ได้ดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราช หลังจากที่สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ก่อนหน้าเนี่ย คือสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเนี่ย ทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชในช่วงปี 2394 จนถึงปีพุทธศักราช 2399 หรือปีพุทธศักราช 2400 เมื่อสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเนี่ย สิ้นพระชนม์แล้วเนี่ย จึงส่งผลทำให้ ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยว่างเป็น เวลายาวนานเกือบ 40-50 ปีครับ และ 40-50 ปีให้หลังมาเนี่ย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จสาเนี่ย เจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์ วัดแห่งเนี้ย ให้เป็นสมเด็จพระสังฆราชครับถือได้ว่าเป็นการ ถือได้ว่าตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย ก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ครับ นับตั้งแต่สมเด็จสาลงมาเนี่ย จนถึงสมเด็จ พระสังฆราชอัมพรมหาเถระเนี่ย ตั้งแต่ปี 2436 จนถึงปี 2566 เนี่ยปีที่ผมได้บันทึกคือปี 2566 นะ มีสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย มาประมาณ 10 ท่านโดยประมาณ จะขออนุญาตอธิบายไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด เพิ่มเติม เดี๋ยวจะให้ดูพระปราสาทเจดีย์อีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่า หลังจากนี้ต่อไปแล้วเนี่ย จะนำเสนอในส่วนอื่นๆ เชิญชมเลยครับ เสนอซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า อากาศที่ ในช่วงเวลาที่ผมได้บันทึกเนี่ย อากาศค่อนข้างร้อนมากครับ ไม่ค่อยจะมีฝนตก ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ อันนี้ ไม่ได้เจตนาให้เกิดขึ้นนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่ากับผมเนี่ย ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วนะครับ แม้ในขณะที่บันทึกอยู่ในช่วงเวลาที่กระผมได้บันทึกอยู่เนี่ย ก็ผมได้สวมหน้ากากอนามัยอยู่นะครับ ไม่ได้ ถอดหน้ากากอนามัยเพื่อทำการบันทึกอยู่แต่อย่างใดนะครับ นับตั้งแต่วันที่ 4 หรือวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เป็นต้นมาเนี่ย องค์การอนามัยโลกนะ ได้ประกาศ ยุติสภาวะการฉุกเฉินว่าด้วยโรคโควิด -19 ใน ทุกๆประเทศทั่วโลกเนี่ย แต่ทว่า ทุกๆคนเนี่ยจะต้องระมัดระวังและดูแลรักษาสุขภาพให้ดีอยู่เช่นเดิมนะครับ ด้วยความปรารถนาดีครับ อันนี้คือพระอุโบสถ ด้านหลัง ด้านบนเนี่ย จะเป็นพระราชลัญจกรย่อของ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คือด้านบนเนี่ย <coughs> น่าจะเป็นองค์พระมหาพิชัยมงกุฎ แล้วก็จะมีผ่าน2ชั้น ที่เป็นด้ามยาวเนี่ยน่าจะเป็นฐานพระกรถ้าไม่ผิด แล้วก็พระแสงขันชัยศรีถ้าไม่ผิดนะครับ แล้วก็น่าจะต้องมี พัดวารวิชนี แต่ไม่น่าจะมีฉลองพระบาทเชิงงอน ด้านล่างเนี่ย ที่เป็นสัตว์เนี่ยนั่นก็คือ ช้างเผือก5เชือกกับ อยู่ด้านล่างแล้วก็ด้านขวามือเนี่ย จะมีฉัตรเนี่ยอยู่2ข้าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวกับผมเนี่ย จะพาทุกท่านไปติดตามรับชมพระปราง ด้านขวามือครับก็คือพระปรางขอมเช่นเคย นี่ครับ พระปรางขอมด้านทิศตะวันออก ถ้านับจาก พระอุโบสถอยู่ตรงกลางเมื่อที่กระผมได้บอกแล้วนะครับ เชิญชมหมดเลยครับ หน้าบัน ในส่วนนี้เนี่ย สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นี่คือพระนารายณ์บรรทม พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ครับ ต้องขออภัยด้วยครับก็เพราะว่าพยายามจะอธิบายให้ถูกต้องแหละนะครับแต่ถ้าว่า มีปัญหาเรื่องการออกเสียงครับ คือ ถ้าอธิบายไม่ถูกต้องนะ เดี๋ยวจะมีปัญหาขึ้นมาในภายหลัง การอธิบายเนี่ยจึง อาจจะมีเหตุขัดข้องอยู่บ้าง ตั้งแต่นาทีที่12หรือ13เป็นต้นไปนะ จะนำเสนอ ในส่วนด้านหน้าครับแล้วก็จะกลับไปที่ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือทางเดินครับแล้วก็ ปลายเสาครับ ต่อไปนี้กับผมเนี่ย จะนำพาทุกท่านเนี่ยกลับไปที่พระอุโบสถ ซึ่งอยู่ด้านหน้าครับก็คือด้านหน้าพระอุโบสถกันต่อ เพื่อเป็นการปิดท้ายในตอนที่3นะครับเชิญครับ นี่คือหน้าต่างวัดครับ เสนอให้เป็นตัวอย่างสักหนึ่งช่องก็แล้วกันนะครับ วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร <coughs> ตั้งอยู่ที่ถนนสราญรมย์ ตัดกับถนนราชินีแขวงพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ คลิปวิดีโอนี้ขอยุติในนาทีที่20ถ้าไม่มีปัญหา <coughs> ตรงกลางนี่คือพระนารายณ์ทรงพระพุทธา ประมาณว่า ขออนุญาตไม่อธิบายนะครับเพราะว่าเพื่อไม่ให้ เกิดเรื่องราวผิดพลาดใดๆ วัดแห่งนี้คือพระพุทธศาสนสถานที่สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามกุฏ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชนะครับ แล้วถือได้ว่าเป็นวัดประจำ <coughs> พระราชวังสราญรมย์ ทั้งนี้เนี่ยในช่วงหนึ่งเนี่ย พระราชวังสราญรมย์เนี่ย เคยใช้เป็นที่ทำการของกระทรวงการต่างประเทศครับต่อมากระทรวงการต่างประเทศได้ย้ายที่ทำการจากพระราชวังสราญรมย์เนี่ย ไปอยู่ที่อาคารประจำกระทรวงอยู่ที่ถนนพระรามที่6เขตราชเทวีนะครับ นี่ครับ ข้างในเนี่ย จะเป็นข้างในเนี่ย คือพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามกุฏ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชรัชกาลที่ 4 แห่งพระราชวงศ์จักรี ขออนุญาตไม่ขยายเข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอะไรที่เดี๋ยวกลัวว่าจะเกิดเหตุอะไรที่ไม่เหมาะสม ซึ่งจะอยู่ข้างในครับ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทร มหามกุฏพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราช ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2347 เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติในวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2394 และเสด็จสวรรคตในวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2411 เสด็จพระชนมายุสูงสุด 64 พรรษา และทรงครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทยในรัชกาลที่ 4 แห่งพระราชวงศ์จักรี ยาวนานถึง 17 ปีครับ คลิปวิดีโอนี้กับผมขออนุญาตปิดท้าย โดยจะกลับไปที่พระอุโบสถ ด้านหน้าของพระอุโบสถอีกครั้งหนึ่งนะครับ สักครู่เดียวครับ และนี่ครับนี่คือประตูวัดครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวามือเนี่ย เป็นตุ๊กตารูปปั้นทรงจีน <coughs> เนี่ยครับ พระราชลัญจกรในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ด้านบนเนี่ย จะมีพระมหาพิชัยมงกุฎ แล้วก็จะมีพานรองรับอยู่2ชั้นแล้วก็ ฉัตรรอบข้างเนี่ย7ชั้นเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายมือและด้านขวามือ ถ้าท่านผู้ใดสนใจเดี๋ยวผมจะเขียนรายละเอียดเอาไว้เป็นข้อความตรงด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ ขอเชิญทุกๆท่าน เข้าเยี่ยมชมวัดแห่งนี้ได้ นะครับ <coughs> จนถึงนาทีที่ 20 เท่านั้นนะครับ วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ถือว่าเป็นตอนที่ 3 แล้วนะครับ และในตอนหน้าเนี่ยเราผมจะเดินทางไปที่ไหนเนี่ย ติดตามรับชมให้ได้ก็แล้วกันนะครับ <coughs> ขอยุติการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมได้ใหม่ในตอนหน้าครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ